วันนี้เราจะมาดู ผานพรวนอ้อย นะครับหกใบ สังเกตดีๆนะเพราะว่าตอนนี้ใบสีน้ำเงินหมดเลย ตึ๊ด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  ตอนนี้เพราะอะไรหนึ่งเพราะเป็นดุมเหล็กเหนียว สองเป็นใบโบลอน
อืม
สามดูตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นชุดนี้จะเป็นมิลลิ่งอย่างนี้เลยนะทุกอันเลยนะ ดูดีนะครับ
จำเป็นเหรอ
จำเป็นไหมจำเป็นมันก็เหมือนที่บอกว่าเป็นคล้ายๆขอบมีดไงเหมือนตรงตรงตรงเอาแค่ตรงที่จิกดินปกติเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะถ้ามันเดี๋ยวโค้งนี้มันต้องมีตรงนี้ด้วยตรงคมมีดอ่ะ
มิลลิ่งตรงนี้ด้วยและมิลลิ่งตรงนี้คือสำคัญจะมีแต่ตรงนี้ไม่ได้
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับเห็นไหมสังเกตไหมว่าลูกค้าก็เลยเลือกดุมเหล็กเหนียว ใบโบลอนแล้วก็ตัวใบเป็นมิลลิ่งด้วยมิลลิ่งตรงตรงขอบโค้งด้วยเพราะอะไรมันช่วยการไว้เยอะ ง่ายๆลูกค้าลืมตุ๊กตาไปแล้วตอนนี้ขนาดเราตุ๊กตาเราโตราคาต่ำมากเลยนะสองหมื่นหกพันเก้าร้อย อ่าอย่างนี้ไม่มีขาไปตัดอย่างเงี้ย นะครับดุมเหล็กเหนียวใบโบลอน ใบมีมิลลิ่งทุกใบนะครับเราย้ำนะครับใบมิลลิ่งทุกใบเหมือนคมมีดอ่ะ ตัวเนี้ยสามหมื่นเก้าร้อยบาทแต่ถ้ามีใบตัดก็คือชุดนี้ เราเพิ่มแค่สามพันบาทเป็นสามหมื่นสามพันเก้าร้อยบาท คือตัวนี้ใบเนี้ยบางคนเรียกใบตัดแต่เราเรียกใบคัดท้าย นะครับเพราะทำไมช่วยไม่ให้มันเป๋นะครับให้ใช้ตรง
จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้
ถูกต้องแต่ถ้ามีก็จะช่วยในการการไถ
ก็ดี เอาตรงนี้เฮียใช้ไม่ใช่ใช้สาแหลกนะไม่ใช่สาแหลกใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่สาเหล็กสาเหล็กเล็กเล็กเองอันนี้คือเป็นชุดอะแดปเตอร์เลยออกแบบอย่างดีนะครับ
เหลี่ยมตัน
ถูกต้องเพิ่มแค่สามพัน แต่ไม่ใช่บอกว่าจะมาซื้อชุดนี้เราสามพันเราไม่ขายนะเราบอกเลย
อืม
ที่นี่ดีติดตั้งแต่แรกนะครับเราบอกเลยสามพันนี่ทุนยังไม่ได้เลยซ้ำมั้ง
ตรงนี้ก็ตะเหลี่ยม
โอ้ตัวนี้ตันเหลี่ยมนะตัวนี้ตันเหลี่ยมสองนิ้ว
อืมตะเหลี่ยม
นั่นนะครับใช่ครับชุดดุมตัวนี้ก็เป็นเหล็กเหนียวนะ ไม่ใช่เหล็กหล่อ เราย้ำนะเหล็กเหล็กเหนียวไม่ใช่เหล็กหล่อ
อ๋อ ทำไมทำไมต้องเป็นเหล็กเหนียวล่ะ
เหล็กเหนียวคือทุบยังไงก็ไม่แตกครับมันคือมันเป็นชิ้นงานเหล็ก
อืม
มาตัดมากึ่งขึ้นรูปนะครับอย่างเช่นตัวชุดเนี่ยเหล็กเหนียวตัวเนี้ย ระวังนะระวังดีๆนะ ทุกชิ้นส่วนตรงเนี้ย ทุกชิ้นส่วนเลยซ้ายขวาหน้าหลังเหล็กเหนียวหมด
มันสำคัญไหม
คือถามว่าทำไมตัวนี้จะดูแสเหมือนบ้องนะ บางคนเขาใช้หล่อแล้วก็มามา
อืม
มากึ่งใส่ เห็นไหมครับต่างกันนะเหล็กเหล็กหล่อกับเหล็กเหนียว
แล้วก็เขาถามว่าเรามีตัวแซะดินที่แบบเขี่ยดินออกจากใบไหม
นี่ไง ใบเหลืองๆเลยนี่ที่ดูนี่ข้างหลังนี่
อ๋อนี่ไง
ใช่เห็นไหมครับดู
เพราะลูกค้าถามมาไง
ดูดูดูชุดติดตั้งไงครับดู เราให้ครบอ่ะเอางี้ดีกว่าดูดิข้างนอกข้างในใช่หมดเลย
โอ้ เอ้าตรงนี้ก็หนาขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับได้
ไม่ใช้บางกว่านี้ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรเอาแบบให้ทนไปเลยแล้วก็สายยางเราให้เป็นสายท่อดูดแล้วกันเรียกท่อดูดน้ำใครงั้นแล้วกันซึ่งอะไรมันทนกับสายใสเยอะมาก
อืม
สายใสอย่าไปใช้ครับยืนยันกรอบ ไม่ง่ายถ้าไปซื้อท่านก็รู้เลยว่าสายดูดสายใสอ่ะราคาต่างกันโอ้สามเท่าตัวเลยมั้ง
แล้วถังปุ๋ยให้ขนาดไหน
อ่าถังปุ๋ยตัวเนี้ย เราข้อแรกก่อนถังปุ๋ยของช้างทองถ้าเป็นสแตนเลสทุกอันจะเป็นสามศูนย์สี่แท้ทั้งระบบ
ทำไมต้องย้ำทั้งระบบ
ทั้งระบบเพราะอะไรบางคนเข้าไปปนกันไงอย่างเช่นถังสามศูนย์สี่นะ ฝาเป็นสองศูนย์หนึ่ง
อืม
เกลียวแป๊บเพาเป็นสองศูนย์หนึ่งก็มี
อ๋อแบบนี้ก็ก็ประหยัด
ก็ประหยัดลงเยอะดิก็ราคาสามศูนย์สี่กับสองศูนย์หนึ่งเนี่ยต่างกันน่าจะประมาณสัก สมมุติว่าถ้าแผ่นแผ่นแผ่นสแตนเลสอ่ะสามพันห้าถ้าสองศูนย์หนึ่งก็อยู่สองพันนิดๆ
อ้าวถ้าอย่างนั้น ทั้งสามจุดสี่ฝาสองศูนย์หนึ่งก็เป็นไปได้
ก็มีใช่คนส่วนใหญ่จะชอบไปปนอยู่ที่เพา เพาเป็นสองศูนย์หนึ่งเพราะเขาเขาไม่สนใจหรอกอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออเกลียวอย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละ
แต่ราคาต่างกันครึ่งนึงถ้าลูกค้าไม่ได้แท้ทั้งระบบก็เสียเปรียบ
เกือบ เกือบครึ่งหนึ่งประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ลูกค้าเสียเปรียบเลยนะต้องต้องย้ำดีๆต้องทั้งระบบทั้งระบบมีอะไรบ้าง
ก็มีตั้งแต่ฝามีถังเพลา มีเกลียวตรงนี้นะครับเกลียวปุ๋ยข้างใน มีแป๊บตรงนี้แป๊บนี้สแตนเลสนะตรงที่สัมผัสปุ๋ยทั้งหมดแล้วก็มีกลวย สามศูนย์สี่แท้ทั้งหมดเลย
น็อกดาวน์ลูกค้าถามว่ามันดียังไง
เอาคำว่าดียังไงสมมุติว่าถ้าเอาขึ้นง่ายสมมุติว่าท่านทำของตกใส่อะไรจ้างว่ารุนแรงแล้วทำให้ถังบิดเบี้ยวหรือว่าอุปกรณ์เสียหาย ท่านก็เพียงแค่โทรมาสั่งเรา ท่านไม่ต้องยกมาเลย เราก็สั่งส่งอะไรที่ใหม่ไปให้ง่ายและอย่างมันเป็นเทคโนโลยีที่ การผลิตคุณภาพสูง
อันนี้อีแฮออกหมดเลยเนาะ
เอาหมดเลยครับวันนี้
ลูกค้าจองจองหมดแล้ว
ที่ในนี่คือหมดแล้วนะครับตามจริงรอบเช้าไปไปแล้วยี่สิบกว่าตัวนะ
ฝาฝาก็ปิดง่ายเนาะฝาสวยงามมากนี่
ใช่ครับเราย้ำนะ
เยอะมาก
ถามว่าสแตนเลสเนี่ย ถ้าสแตนเลส แท้สามสิบสี่แท้จริง ต้องกล้าโชว์ผิวงานง่ายๆสแตนเลสที่ไหนเขาพ่นสีทับผมถามแค่นั้นแหละ จริงๆถ้าไปดูงานสแตนเลสเนี่ยเครื่องครัวอย่างเงี้ยการตกแต่ง อาคารอย่างเงี้ย เครื่องมือแพทย์ อย่างนี้เลยสามศูนย์สี่แน่นอนโชว์ผิวดูรอยเชื่อมครับนี่ครับ มาตรฐานทุกใบนะครับนี่ครับ ดูการพับการขึ้นรูปครับ เห็นไหมชัดเจน
เราใช้สแตนเลสผิวด้านใช่ไหม
ใช่ครับผมก็คือสามศูนย์สี่มีทั้งเงาและด้านคือเงาอ่ะมันเป็นเหมาะงานตกแต่ง ถ้าด้านคือเขาเรียกสแตนเลสอุตสาหกรรม
มันจะทนกว่าขูดขีดง่ายขูดขีดยากกว่าแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย
ทนกว่าแน่นอนถูกต้องครับ ใช่ใช่ประมาณนี้ก็เลยบอกว่า เนี่ยเราสแตนเลสทุกชิ้นของช้างทองใช้สามศูนย์สี่ทั้งหมด
เรามีดุมตุ๊กตาด้วย สองหมื่นหกพันเก้าร้อยแต่วันนี้คือออกดุมเหนียวหมดเลย
ใช่ ถูกต้องเพราะอะไรเพราะใบโบรอน แล้วก็นี่ครับเหมือน
อ่ะดูดูโลโก้หน่อยเฮียเชียร์โลโก้เราหน่อย
อืมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ โลโก้โลโก้โลโก้
อันนี้เป็นใบผ่านของเราเลยนะ
นี่นี่ตรงนี้นะครับนี่ชัดๆนะ ดูชัดนิ่งๆเห็นไหมครับนั่นโบรอนนะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดช้างทองนะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโลโก้ช้าง
เป็นเกรดนี้จะทน
ก็ทนครับ
ก็ดีกว่าใบผานสีดำทั่วไป
ก็ถามว่าตัวของดุมเหล็กเหนียว นอกจากถูกกว่าคนอื่นเป็นหมื่นแล้ว เราให้อะไรอะแดปเตอร์สูงขึ้นเรื่อยๆเลยครับคือหมายว่าให้อะไรที่มีคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะถือว่าเป็นตัวท็อปของเราเราก็เลยให้ใส่อะไรอย่างดีให้มีใบตัดหรือใบคัดท้ายเราเรียกอย่างนี้กัน ดุมเหล็กเหนียว ผานบวนหกใบ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ไปเช็คที่อื่นเลย สี่หมื่นอัพ ถ้าเป็นตัวนี้ดุมเหล็กเหนียวนะครับ เราย้ำนะดุมเหล็กเหนียวไม่ใช่ตุ๊กตา ไม่ใช่ลูกปืนตุ๊กตา ไม่มีใบตัดหรือใบคัดท้าย ตัวนี้สามหมื่นเก้าร้อยบาท
โอเค
แต่ถ้าเอาจะลูกทรงนี้แต่เป็นลูกปืนตุ๊กตา สองหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทนะครับ
ปรับสาดเข้าสาดออกได้
สาได้หมดปรับระยะขาปรับระยะล่องได้ทั้งหมดนะครับ
เราจะปรับตรงนี้นะคะ
ใช่ก็คือถามว่าเนี่ยถอดน็อตแค่นี้เนี่ยชุดนี้แล้วก็สวิงซ้ายสวิงขวาได้เลย นะครับแล้วถึงบอกว่ากล้าพูดเลยว่า ตอนเนี้ยผานพรวนอ้อยเอ่อเอาแค่ปีนี้นะ ตัวนี้น่าเป็นล็อตที่แปด แปดถึงเก้าร้อยตัวแล้วล็อตนี้
โอเค
คิดว่าได้จบพันตัวอยู่ครับ ก่อนก่อนก่อนกลางปี ผมบอกว่าอย่าคิดว่าช้างทองมีเฉพาะเครื่องหยอดข้าว ช้างทองผลิต อุปกรณ์หลายอย่างที่ได้คุณภาพและราคาที่เหมาะสม เราศึกษาก่อนทดลองก่อนจะมาผลิต ถึงตอบลูกค้าได้ว่าคืออะไรนะครับ ตัวเนี้ยปรับได้หนึ่งร้อยระดับนะครับ สามจุดสี่ แท้ทั้งระบบกับราคาแบบเนี้ย สามหมื่นสามพันเก้าร้อย มีใบตัดนะครับดุมเหล็กเหนียวกับ สามหมื่นเก้าร้อย บาทอ่ะ สามหมื่นเก้าร้อย บาทตรงนี้นะครับไม่มีใบตัด รับรองว่าหาไม่ได้ที่ไหนสำหรับดุมเหล็กเหนียวนะแต่ถ้าดุมตุ๊กตาเหลือแค่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท กับใส่ใบตัดเพิ่มก็เพิ่ม สามพัน กล้าพูดเลยใบตัดเนี้ย สามพัน ไม่มีใครขายให้คุณหรอกกล้าพูดเลยแต่เราให้เพราะมันจะได้มีข้อแตกต่างกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับเนี่ยของเพียบเลย ง่ายๆผานพวนอ้อยกับทำนุ่นมันแค่พฤษภาเดือนเดียวออก เดือนละออกเดือนละนะครับไม่ต่ำกว่าสามร้อยชิ้นตอนนี้ครับ